น้ำมันเฟืองท้ายท่อหน้าเพลา บอกว่ามโน <laughs> ท่อไอเสียนะครับมันไม่ใช่ท่อคำว่าท่อไอเสียมันคือร้อนอยู่แล้ว นะดู นะครับ ถ่ายออกมาหมาดๆเนี่ยท่อหน้าเพลาดำๆเลยอันนี้ก็ท่อหน้าเพลา <coughs> มันร้อน ร้อนแล้วผสมกับเราเบรกด้วย มันก็ยิ่งร้อนไปใหญ่ เวลาเบรกเนี่ยมันซึมเข้าไปข้างในในเพลานะเสื้อเพลานะ มันก็มีความร้อนมหาศาลเลยอะเวลาลงคงลงเขาอะ แล้วก็ขับรถแรงๆเนี่ย เบรกบ่อยๆอย่างเงี้ย ถ้าต้องดูแลนะครับเพราะว่าจุดเดือดมันสูง นะครับอย่างท่อหน้าเพลาไอ้ที่ว่ามาคอมเมนต์บอกว่ามโน อยากกันมาดูดิ ท่อท่อไอเสียมันมาจากเครื่องนะ ดังนั้นถ้าว่ามันไม่ร้อนก็ต่อเข้าห้องโดยสารเลย <laughs> นะเนี่ย ท่อหน้าเพลาร้อนๆเลยนะครับ เป็นน้ำมันเฟืองท้ายดิ ไม่ใช่น้ำมันเครื่องนะเนี่ย นั่นเฟืองท้ายนะ อืม ดำมาก ก็ ค่าสึกหรอสูงนะครับสึกหรอสูงมากว่ามันร้อน แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย ทุก สองหมื่น โล สองหมื่นห้าพันร้อย โล นะครับให้มันใสสะอาดไว้ตลอด เฟืองท้ายเนี่ยทำหน้าที่หนักมาก หนักกว่าเกียร์ ตั้งแต่ออกตัวไม่ได้พักเลยเฟืองท้ายเนี่ยนะครับ เกียร์เนี่ยยังได้พักนะหนึ่งสองสามสี่อ่ะ แต่เฟืองท้ายเนี่ยโหหมุนตั้งแต่ออกตัวเลยหนักทำงานหนักมากดูแลด้วยนะครับประมาณนี้